เกษตรกรคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจและความมั่นคงทางอาหารของประเทศ และบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตร คือการช่วยเสริมสร้างศักยภาพ เพื่อให้พวกเขาเติบโตไปพร้อมกับความยั่งยืน เทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตร จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้ที่ทำงานในสายอาชีพนี้ ตั้งแต่การวางแผนงานที่มีประสิทธิภาพ การสร้างความเข้าใจร่วมกันกับชุมชน ไปจนถึงการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ในภาคเกษตร ทุกกระบวนการล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในภาคเกษตรกรรมของไทย สวัสดีครับ เด่นพงษ์เวียงศรีพนาวัน ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบส่งเสริมการเกษตร กองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรครับ
สวัสดีครับนฤดมสุริยตัน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่านักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาภาคการเกษตรนะครับ เป็นคนกลางที่จะเชื่อมโยงความรู้เทคโนโลยี แล้วก็ทรัพยากรนะครับ ไปยังเกษตรกร พร้อมทั้งสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการทำงานร่วมกับเกษตรกรเนี่ยจึงเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้งานส่งเสริมการเกษตรของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ
ดังนั้นนะครับการศึกษาชุดวิชาเทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตรนี้ จะพาผู้เรียนก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพในงานส่งเสริมการเกษตร ได้เรียนรู้เทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกับเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การวางแผน การสื่อสาร ไปจนถึงการแก้ไขปัญหาหน้างานเลยทีเดียวครับ
ครับอาจกล่าวได้ว่าวิชานี้เป็นการนำเสนอความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับงานส่งเสริมการเกษตร ที่นักส่งเสริมการเกษตรจำเป็นจะต้องรู้นะครับ เช่นเรื่องของความหมาย หลักการ รูปแบบการส่งเสริมการเกษตร บทบาทและความรู้ที่จำเป็นของนักส่งเสริมการเกษตร รวมไปถึงเทคนิคและเครื่องมือในการทำงานกับชุมชน ซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะต้องนำไปใช้ในการระดมความคิด วิเคราะห์สถานการณ์ ค้นหาข้อมูล แล้วก็ประเมินผลนั่นเองครับ
โดยการศึกษาวิชานี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ในแนวคิดการทำงานส่งเสริมการเกษตร เข้าใจถึงกระบวนการทำงานส่งเสริมการเกษตรกับชุมชน และสามารถกำหนดเป้าหมายการพัฒนา จัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ปฏิบัติงาน และวัดผลการปฏิบัติงานในกระบวนการส่งเสริมการเกษตรกับชุมชนได้ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ คือ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากเนื้อหาวิชา ไปปรับประยุกต์ใช้จริงกับงานส่งเสริมการเกษตรครับ
และสำหรับเนื้อหาของชุดวิชานี้ประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้าง เราไปติดตามได้จากประมวลรายวิชากันเลยครับ